สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเดิมครับจิ้นรถเกษตรซิ่งครับ โอ้จิ้นดั้มซิ่งหักคอ
แรงไหมครับ
แรงแรง ก็ไงนะ
เนี่ยเวลาปั่นครับ เวลามือใหม่นะถ้าไม่รู้ครับ เราต้องวนตามที่เราไถนะไถเข้าเราปั่นเข้าไถออกเราไถออกปั่นออกไม่งั้นหญ้ามันขึ้น
อ๋อ อ๋อนี่มาดูสูตร
บางคนปั่นยังไงก็ได้ปั่นแต่หญ้ามันไม่ตาย
อ๋ออันนี้ยาตายไหม
หญ้าตายมันต้องปั่นตามไถ
อ๋อ
ไถยังไงปั่นอย่างนั้น
อ๋อ นี่มาดู ฝีมือของแต่ละท่าน
ไม่งั้นหญ้ามันจะขึ้นเหมือนเดิม
อ๋อ มาดูสูตรปัญญาตายครับนี่ ของทีมงาน ตามดั้มซิ่งแบบ กี่เท่าตะไทย เจ้าสมาวเงือบเจี้ย ยามันตายครับไทยตามอย่างนี้ยาตายเลย ไม่มีเหลือ ครับมาดูการทำงานของตามดั้มซิ่งนี่ โอ้ ไวโยไวโยเป็นไวสปือเหรอ โอ้โห โอ้ไวโค้งไวโค้งจะนับเลยดู มาดูการตีโค้งแบบสวยงามครับ โอ้ การเล่น ที่หนึ่งเลย คือตุ่มที่หนึ่งไอ้บอตเองหนอมือ ครับดู การปันนาครับ ของเจ้าตามดั้มซิ่งครับอันนี้ โอ้มือไวโค้งครับมือไวโค้งจะนับหรอ รอบอยู่ที่700ครับ เครื่องเดินเบาสบายครับ กีตาร์โดยพอเจียรอบ700เนาะ ให้เงินโซดิ้งที่รอบนารอบนาดิ้งแต่รอบปีเบรอบห้ามรุย มือบาดปีเบรอบห้ามรุยบาดเสรตุ้ยนี่นะ นี่ดักแม่ตะเลยสรูล มาดูตามดั้มซิ่งครับเร่งรอบอยู่ที่700ครับ โอ้มือไวรอบไววงไววง ดูครับอันนี้นาน้อยนาน้อยด้วยบาดดู โอ้โหกลุ่มเลย สรูเลยไป มือโนมือโน งั้นกินบ้านท้ายรถดำได้มันจูเสร ไว้ได้แบบ อันนี้ปันนา ดู ที่เป็นเทคนิคแบบน้ามือบันเต็งไหม โอ้ มือดู งั้นกินได้งานหมูปั่นสรูล บาท มือเวงเวงในคลิปนี้ ในการปั่น ต่างคนต่างปั่นนะครับคนละค่ายนะครับ ค่ายนี้เขาทำแบบนี้ค่ายนู้นทำแบบนู้นครับ ฉะนั้นไม่เหมือนกัน แล้วก็ ดูกันไวโค้งว่าอะไรก็เลี้ยวแบบ ดูอันนี้รอบ700อู้มือว่าเขาสลุ่มเลยมือว่าได้ละเอียดมากเลยดินแบบละเอียดครับรอบเร็ว ครับดู อ๋อตุ้ยนายเนาะ ครับ โอ้โหโหโห อันนี้มาอยู่กับตามดั้มซิ่งครับ โอ้ดินแบบกระจายคลุงคละคลุงเลย ห้อยมากเลย อ๋อเริ่มเพลือเริ่มเพลือ โอ้เร็วแรง ดูครับ มาดูการ ปั่นครับของเสียตามดัมซิ่ง ไงในกีรับชายเดียวเลยบัดมือที่หนึ่งในสายนี่ แข่งลูกจอกแข่งแต่เองยังบ้านที่หนึ่งเลย แต่ถ้ามีปีเบคันอาจจะที่สองที่สามอ่ะ ต้องผลัดกันชนะกันเป็นเพศ โหดมากเลย โอ้ มือหนู ครับ โอ้โห โอ้มือไวโค้ง เป็นเลลี่เลยมือหนู โอ้ มือหนูวิลมุกหมดเลยเนี่ยทายมือหนูมือหนู โอ้โหตัวเลิงตัวให้ปรุยเฮ้ย โอ้ ปรุยเตอหนู โอ้ ทีมงานนี่ก็ปรุลื่นพอหนู เงินปีนี้เองนี่มือหนู รุยตะบัดปรุโยปรุโยหนูรถประจุมเตือนได้บัด มาดูรถตรีก่อนวิลแบบฟรึเลย อันนี้อยู่กับทีมงาน ตามดัมซิ่งครับตอนนี้จัดออยเลย โอ้โหมือตาตูจ้ะ เทคนิคของการตีของแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันนะครับ อาจจะมีการซ้อนเงื่อนงำครับการตีครับผมดู อันนี้ แอบกินงานหมูคนเดียวอีกแล้ว มาดูการทากาลังบ้างครับโอ้ วิลโยวิลโยเลย โอ้โอ้ โอ้แบบนาเต้โน จะช่วยจะสดำมือระวุ่นเลยโนโอ้มือวัดกับตุยจ้ะโอ้ มือโน โอ้ เร็วมากเลย มือจะกันนาติมรอม โอ้ เชงฮอเลยทึมทึมทึมโอ้ โอ้ เจอแต่ใส่ควาใส่ควาเลยอันนี้เราเร่งอยู่ที่700ครับเพื่อจะได้ดินละเอียดและ เร็วครับดู ปั่นแห้งมันจะใช้รอบที่700ไม่เหมือนปั่นน้ำครับ แล้วแต่ความสามารถเฉพาะตัวครับ ไปแล้วครับ มาดูกลยุทธ์ของเสียตามดัมซิ่งหน่อยสิ เราจะตีแบบไหนนี่โอ้โอ้ มือโมจ้ะ โอ้ โอ้เร็วมากโอ้มือไวโค้งเลย โอ้มือหนู โอ้โรยตาร์นี่ให้บัตรตู้ห่อเลยบัตรคลิปนี้จะมาชมการตีดินนะครับผม นู่ ท่านผู้วันสองท่านเลยเร็วมากเลยคน ปั่นไม่ทันเลยโอ้ คลิปนี้อาจจะยาวครับผม ที่เท่ารอบ700ตีดินละเอียดกระจุยกระจายหมดจริงหรือเปล่าครับมาดูครับสำหรับคลิปนี้ มันแล้วแต่เทคนิคของค่ายแต่ละค่ายนะครับดู ค่ายนี้ถนัดแบบเลี้ยวโค้งแบบนี้ตีวงแบบนี้ครับ เดี๋ยวจะพามาชมค่ายอื่นครับค่ายนี้ทีมงานนี้แบบนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากผลงานนะครับจิ้น ดั้มซิ่งครับแล้วก็ อยู่กับเจ้า 5018 SP ครับ เสียตามดั้มซิ่งแล้วก็ทีมงานโปรสเราบัดนู่ โปรสเราปีนี้บัด เริ่มจะนับเลยสบายโยสบายโยเลย โอ้มือจากกรวดโยกรวีโยทำรุยบัด ก็ดินมันก็จะละเอียดประมาณนี้ครับสำหรับรอบ700นะครับผม ก็แล้วแต่ ว่าจะเอาแบบไหนนะครับอยู่ที่คนขับนะครับผม ไม่ใช่อยู่คนถ่ายนะอยู่ที่คนขับว่าจะเอาแบบไหนครับ ใครจะชอบลักษณะสไตล์ไหนครับผม สำหรับท่าน คันนี้ก็ เจ้าเสียตามดั้มซิ่งคันนี้ก็ ชอบแบบประมาณนี้ครับ อันนี้มาเก็บจุรุงเสรก่อนนะข้างๆโต๊ะนาก่อน ก็จะได้ ดินประมาณนี้ครับดู การตีของเจ้าเสียตามครับ ไปแล้วครับประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ งานนี้ก็จะเสร็จแล้วครับ ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะลงคลิปดูต่อไปว่า ตีงี้ผ่านหรือเปล่าครับโอเคจัดไปคลิปนี้ มาดูปันโอ้โหโอ้โห โอ้โห เยอะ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  ตัวค่อยบัน ดูครับ ดินแบบจึ๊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 บ ก็จะได้ความสวยงามประมาณนี้สะอาดตาครับผมประมาณนี้นะครับ ทางนี้ก็หวานต่อครับผม คลิปนี้ก็ฝากผลงานไว้เพียงนี้ครับอยู่กับเสียเหลิมสบัสเราครับ <laughs> นี่อันนี้มาดูการหว่านข้าวนี่มือหนักมือเบาก็อยู่ที่การกระดับกระดับ ไอ้ข้าวเปลือกโยนครับนี่ อันนี้จะคมเอากระกระเอาวีวี นี่สรูจะสบายมือวะ
ทำให้ป้าสบายใจ
นี่ไงนี่มือวะมือวะ นี่มาดูการหว่านนิดนึงของเสียเหลิม นี่ โอ้กระมังทมล้อมัดโรเฮ้ยชิเนลี่อ่ะ <laughs> โอ้
ปั่น
มาดูการตั้งของเสียตามนะ มาอธิบายซิเป็นยังไง
เนี่ยเวลามือใหม่นะครับดูไม่ต้องดูอะไรครับเวลาตั้งลอตเตอรี่ดูเนี่ยตัวกากบาทเนี่ยให้มันตรงครับ
อ๋อนี่
รถมันจะเบา
กากบาทนี่เลย
นั่นแหละ เพลากลางเรียกเพลากลางเหมือนรถกระบะ
ตรงกับตัวนี้เลย อ๋อ ท้ายนี้บิดงอล่ะเนี่ย
บิดงอมันก็ตึง
ตึงนี่ครับต้องดู
กากบาทจะแตกด้วยนะ
นี่ นี่ครับมาดูต้นแบบได้นะครับ นี่ครับ
ถ้าตรงนี้
ตรงนี้ใช้ได้ปะ
เวลาตีมันจะเบา
ตรงเลย
ตรงเลย
อ๋อถ้าบิดงอตัวนี้จะยกขึ้นยกลง
นั่นแหละ
อ๋อนี่ตรงนี้สำคัญนะบัด
ถ้า อันนี้ไม่งอทางนี้ก็งอทางนู้น
อ๋อ
งอแล้ว เปี้ยมตรงหนู
งอ อ๋องอแล้วมันไม่ตรงหรอก
มันบิด
มันจะบิด
กากบาทมันจะบิด
ตรงนี้จะเสียตรงนี้จะหักง่ายเสียหายลูกปืนแตกหมด
เวลาหมุนไปมัน นั่น
นี่ มาดูครับ อันนี้วิธีของเสียตามดั้มซิ่งเนี่ยบัด
เวลาไถมันจะเบาด้วยปั่นเวลาปั่น
เบา รถจะวิ่งเบาครับถ้ามันตรงได้ฉากกัน แต่ถ้าไม่ได้ฉากมันจะอืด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 น้องได้บัด นี่ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับวันนี้มาอยู่กับเสียตามดั้มซิ่งครับ ขอบคุณครับ FC ทุกท่านที่รับชมครับเมื่อเบิร์มพ้องเสียตาม